สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับหนึ่ง Channel USA ค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ สบายดีกันบ่คะพี่น้อง ข้อยก็สบายดีเนาะค่ะ สวัสดีทุกๆ ท่านอีกรอบเด้อจ้ะ <laughs> มาเฮ็ดคลิปเว้าคือเก่านั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ข้อยจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องข้อยเป็นเบาหวานตอนท้องเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหยังข้อยคือเป็นเบาหวานตอนท้อง ทั้งที่ข้อยผอมเนาะพี่น้องเนาะ จะเล่าสู่ฟัง ตั้งแต่ข้อยท้องมานะพี่น้อง ปากมันขมพี่น้อง กินหยังก็บ่แซ่บ กินหยังก็บ่แซ่บพี่น้อง ผักใบเขียวนี่กินบ่ได้จักชนิดเลยพี่น้อง กินได้แต่ผักกาดขาวนะจ๊ะ บักพริกสดนี่ก็กินบ่ได้ เหม็นแฮงพี่น้อง ปลาร้านี่ก็กินบ่ได้เลย อาหารอีสานข้อยบ่ได้กินเลยพี่น้อง ข้อยเหม็นอย่างรุนแรงเลย ข้อยกินได้แต่พวกแฮมเบอร์เกอร์อิหยังไปจั่งซั้นเนาะจ้ะ ลูกฝรั่งเนาะจ้ะ <laughs> แตกต่างกันกับเจเดนจ้ะ เจเดนนี่กินได้ทุกอย่างจ้ะ บ่มีปัญหาเนาะจ้ะเนาะ นั่นแหละจ้ะ ข้อยกินน้ำเฮลซ์บลูบอยพี่น้อง ขวดหนึ่งน่ะ ข้อยกินอาทิตย์ละขวดนะพี่น้อง น้ำเฮลซ์บลูบอยน่ะ เพราะว่าปากมันขม กินหยังก็บ่แซ่บ กินน้ำเฮลซ์บลูบอยมันนี่ล่ะ ก็เลยว่าจั่งซี้ กินแต่น้ำเฮลซ์บลูบอยพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ เฮ็ดให้ข้อยเป็นเบาหวานน่ะพี่น้อง ข้อยกินลงไปแบบอย่างข้นเลยนะ ข้อยชงแบบอย่างข้นเลย กินกับน้ำหรือกับนมนี่ล่ะ จื่อบ่ได้ นั่นแหละจ้ะ 5 เดือนเนาะจ้ะเนาะ ก็ไปตรวจเบาหวานน่ะจ้ะ เป็นพี่น้อง <laughs> แจ็คพอตเป็นพี่น้อง บัดทีนี้หมอเพิ่นก็เลยให้พบหมอทุกวันศุกร์นะจ๊ะ หมอเพิ่นก็แนะนำว่า ห้ามกินอันนู้นอันนี้อันนั้น แล้วเพิ่นก็แนะนำบอกมาเนาะจ้ะว่าห้ามกินข้าวหลาย ห้ามกินหลายสิ่งหลายอย่างมาก เพิ่นบอกนะจ๊ะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ให้ข้อยเนี่ยยามากินนะพี่น้อง ยามากิน แล้วก็เจาะเลือดสี่เวลาเนาะจ้ะเนาะ เช้า เที่ยง แลง เย็นเนาะจ้ะ สี่เวลาเนาะจ้ะเนาะ ข้อยเจาะแต่นิ้วก้อยพี่น้อง เพราะว่านิ้วอื่นเจาะบ่ได้ ข้อยเจ็บมานะพี่น้อง นิ้วก้อยมันจะเจ็บน้อยกว่าหมู่นะจ๊ะ นั่นล่ะจ้ะ แล้วก็เขียนตัวเลขให้คุณหมอเบิ่งนะจ๊ะว่าตัวเลขมันเท่าใดแต่ละมื้อนะ เอาไปให้หมอเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ตัวเลขบ่ลดพี่น้อง เพราะว่าข้อยก็ยังกินแบบว่าปกตินะจ๊ะพี่น้อง <laughs> ข้อยยังเฮ็ดบ่ทันได้นะพี่น้อง ว่าหมอแนะนำมาห้ามกินข้าวหลายจั่งซั้นจั่งซี้นะ หมอก็เลยว่า คันซั้นก็สิให้ฉีดอินซูลิน เพิ่นว่าจั่งซี้ หลังจากนั้นหมอก็บอกให้ข้อยฉีด ข้อยก็ต้องฉีดอินซูลินประมาณสองเวลาจ้ะ ตอนเช้ากับตอนเที่ยงนะจ๊ะเนาะ หมอให้ฉีดสองเวลา ก็จดนัมเบอร์ไว้แล้วไปให้หมอเบิ่งทุกวันศุกร์เนาะจ้ะ ตัวเลขบ่ลดพี่น้อง หมอก็เลยเพิ่มให้เป็น ฉีดอินซูลินมื้อละสี่เวลาพี่น้อง ไหนจะกินยานำจั่งซี้นะพี่น้อง หมอก็เลยว่า ถ้าเกิดว่าเธอบ่ควบคุมอาหาร หรือว่าเธอบ่ดูแลเจ้าของนะ ฉันสิเพิ่มอินซูลินขึ้นไปอีกว่าซั่น ผัวก็แบบบ่เป็นตาอยู่นะพี่น้อง ย้านแบบว่าเบาหวานมันลงไปหาลูกนะพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ ข้อยก็โอ้ย แบบทรมานมากพี่น้อง อยากกินหยังก็บ่ได้กินตอนท้องเป็นเบาหวานนะพี่น้อง แบบมันทรมานอีหลี แล้วก็ปากก็กินหยังก็บ่ได้ ขมไปเบิดพี่น้อง ประมาณว่ากินหยังเข้าก็บ่แซ่บนะพี่น้อง ปากมันขม นี่ล่ะจ้ะ แบบสำพอแล้วคนมันเป็นเบาหวานเนาะ เพิ่นอยากกินแต่ของหวานๆนะพี่น้อง หลังจากนั้นหมอก็บอกข้อยว่าข้อยน่ะมีโอกาสจะคลอดลูกก่อนกำหนดนะ เพราะว่าเป็นเบาหวาน ส่วนมากคนจะคลอดลูกก่อนกำหนด หมอว่าจั่งซี้ ถ้าลูกได้รับเบาหวานจากข้อยพี่น้อง หน้าอกมันจะใหญ่ มันจะกว้าง กว้างกว่าเด็กน้อยปกติจ้ะ เด็กน้อยจะหน้าอกใหญ่มาก มันจะกว้างไปเลยจ้ะ ใหญ่มากก็สิเป็นคนหน้าอกกว้างนะพี่น้อง เพราะว่าได้รับเบาหวานจากแม่จั่งซี้นะ หมอบอกมานะ นั่นล่ะจ้ะ พอเข้าเดือนที่ 8 พี่น้อง ข้อยคลอดลูกก่อนกำหนดอีหลี ตี 2 น้ำคร่ำแตก ข้อยโทรไปหาผัวอยู่หม่องทำงานเนาะ ผัวก็ฟ้าวมานะพี่น้อง พาข้อยไปโรงบาลเนาะ เจเดนก็ใกล้สิ 3 ขวบแล้วตอนนั้น แล้วก็โทรไปบอกแม่นำว่าข้อยคลอดลูกแล้วว่าซั่น คลอดก่อนกำหนด แม่เพิ่นก็ตื่นกลางคืนเลยพี่น้อง เปลี่ยนตั๋วนะพี่น้อง จากที่จะมาอีกเดือนหนึ่งก็เลยเปลี่ยนเป็นมาด่วนที่สุดนะจ๊ะ หลังจากไปอยู่โรงบาลพี่น้อง แล้วแบบไอ้เจเดนนะมันมีแต่ไห้พี่น้อง มันบ่ยอมให้แบบว่านางพยาบาลมาหุ้มข้อย มาดูข้อย หรือว่าหมอผู้ใดก็ตามที่มาหาข้อยนะ มันบ่ให้หมอเข้าใกล้ข้อย มันมีแต่ไห้นะพี่น้อง ข้อยก็เลยบอกผัวข้อยว่าให้พาเจเดนกลับบ้าน เพราะว่ามันไห้ มันรบกวนหมอ รบกวนพยาบาลนะ ผัวก็เข้าใจจั่งซี้นะ ผัวก็เทิงเป็นห่วงข้อย เทิงว่ามันบ่มีคนเอาลูกนะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่มีปู่มีย่าซอยอยู่ต่างประเทศนะพี่น้อง อยู่กันสองคนกับผัวนะจ๊ะ นั่นล่ะจ้ะ สาเหตุที่ข้อยคลอดลูกคนเดียวอยู่โรงพยาบาลเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าผัวต้องเบิ่งลูกอยู่บ้านจ้ะ ลูกมันไห้นะจ๊ะ ถ้าเฮาอยู่ต่างประเทศพี่น้อง ถ้าเฮาบ่มีพ่อมีแม่มีญาติพี่น้องอยู่นำนะ มันก็สิเป็นคือข้อยนี่ล่ะจ้ะ แบบไปคลอดลูกผู้เดียว อยู่โรงพยาบาลผู้เดียว แบบว่าจะอยู่ผู้เดียวตลอดนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่าชีวิตอยู่ต่างประเทศมันจะเป็นลักษณะนี้จ้ะ ถ้าเกิดว่าบ่ได้อยู่ใกล้พ่อใกล้แม่จั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นพ่อแม่ แม่เพิ่นก็บินมาเนาะจ้ะเนาะ มาเอาเจเดนให้นั่นล่ะจ้ะ ผัวก็จั่งได้ไปหาข้อยอยู่โรงพยาบาลเนาะจ้ะเนาะ ก่อนหน้านั้นแบบ ก็แบบมีแต่โทรมาถามหมอ ถ้ามีหยังหมอก็สิโทรบอกผัวข้อยจั่งซี้นะพี่น้อง แต่สำหรับข้อยน่ะ ข้อยบ่ได้มีปัญหาจ้ะ อยู่ผู้เดียวก็ได้ เพราะว่ามันอยู่กับหมอกับพยาบาลจั่งซี้นะ แล้วก็คลอดแอรอนออกมาเนาะจ้ะเนาะ แอรอนก็โตเหลืองพี่น้อง โตเหลืองแบบเข้าตู้อบอยู่เกือบเดือนน่ะพี่น้อง แบบออก ข้อยมาอาทิตย์หนึ่งน่ะ ย่ายังบ่ทันได้เห็นหลานอยู่จ้ะ เพราะว่าข้อยยังอยู่โรงพยาบาลอยู่อาทิตย์หนึ่ง เพราะว่าออกบ่ได้ แอรอนมันโตเหลือง บัดหลังจากข้อยอยู่อาทิตย์หนึ่งแล้ว บัดนี้ข้อยก็กลับบ้านจั่งซี้นะ แต่ว่าแอรอนบ่ได้กลับจั่งซี้นะ แอรอนก็ยังส่งต่อไปอบนะพี่น้อง แบบมันโตเหลือง ข้อยก็กลับมาบ้าน มาหาแม่ผัวนะ แบบแป๊บเดียวข้อยก็กลับไปนะพี่น้อง เพราะว่าข้อยต้องไปนอนเฝ้าแอรอนนะพี่น้อง กับผัวนะ ให้ย่าเลี้ยงเจเดนนะจ๊ะ นั่นล่ะจ้ะ ย่าก็มาซอยเนาะจ้ะเนาะ ย่าก็มาซอยข้อยอยู่เกือบ 2 เดือนนะจ๊ะ เพิ่นมาอยู่นำข้อยเนาะ มาซอยเลี้ยงเจเดนนะจ๊ะ เพราะว่าช่วงเกือบเดือนน่ะ ข้อยอยู่แต่โรงพยาบาลพี่น้อง เพราะว่าข้อยเฝ้าแอรอนนะ แอรอนมันโตเหลืองแบบ แล้วก็เขาจะเจาะเลือดทุก 2 ชั่วโมงจ้ะ เจาะเลือดตรงตีนแอรอนนะ เขาย้านมันเป็นเบาหวานนะจ๊ะพี่น้อง แต่ตอนนี้ข้อยก็บ่เป็นแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เบาหวาน เพราะว่าหลังจากคลอดลูกแล้วเบาหวานก็หายไปเลยจ้ะพี่น้อง โชคดีจ้ะพี่น้อง โดยที่ว่าข้อยก็บ่ได้เป็นเบาหวานเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์เนาะจ้ะเนาะ ว่าเป็นเบาหวานตอนท้องจ้ะ <laughs> ย้อนว่ากินน้ำเฮบูบอยหลายหลายเกินนะพี่น้อง เพราะปากมันขมไงพี่น้อง มันกินบ่ได้ ข้อยก็เลยต้องหาแนวหวานๆ กิน สุดท้ายเป็นเบาหวาน <laughs> คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านเลยเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามจนจบ กะคลิปนี้จะขอตัวลาไปก่อนละจ้ะพี่น้องจ้า พ้อกันคลิปหน้านะคะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ